ปวดไหล่ยกไหล่ไม่ขึ้น มีหินปูนเกาะที่ไหล่ ดูคลิปนี้ให้จบ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีจัดการกับอาการปวดนี้ครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับมีอาการปวดที่หัวไหล่นอนตอนกลางคืนก็ไม่ได้ยกแขนก็ไม่ขึ้นไปหาคุณหมอก็พบว่ามีหินปูนเกาะที่บริเวณหัวไหล่แบบนี้มันอันตรายหรือเปล่าเราจะต้องรักษากันแบบไหนต้องผ่าตัดไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับโรคหินปูนเกาะไหล่นะครับเราเรียกว่า calcific tendinitis of shoulder นะครับก็คือมันมีหินปูนเกิดขึ้นที่บริเวณเอ็นที่บริเวณหัวไหล่อะละครับบางคนไปเอ็กซเรย์แล้วเห็นก้อนเป็นหินปูนลอยอยู่เลยนะแต่ว่าไม่มีอาการปวดเลยก็มีได้นะครับแต่บางคนที่มีอาการปวดด้วยแล้วไปเอ็กซเรย์เจอแล้วมีหินปูนอยู่ในไหล่ด้วยเนี่ยเราต้องรักษาเดี๋ยววันนี้ผมจะบอกสาเหตุของการเกิดมานะแล้วก็วิธีการรักษาเบื้องต้นแล้วก็วิธีการรักษาในกรณีที่มันเป็นมากๆเราจะต้องทำกันแบบไหนมาฟังกันนะครับครับแน่นอนเราจะต้องมาดูเรื่องของ anatomy ของกล้ามเนื้อก่อนนะแล้วก็ตัวจุดที่มันเกิดหินปูนคืออย่างนี้ครับไอ้คำว่าหินปูนเกาะไหล่เนี่ยนะมันจะเกิดขึ้นที่บริเวณ tendon หรือเอ็นเนาะซึ่งกล้ามเนื้อของไหล่เนี่ยที่สำคัญเนี่ยมันจะมีอยู่สี่มัดก็จะมี supraspinatus ครับแล้วก็ infraspinatus แล้วก็ subscapularis แล้วก็ teres minor นะซึ่งมันเป็นกล้ามเนื้อที่เราเรียกว่า rotator cuff พูดกันเป็นศัพท์แพทย์เลยเนาะเอาง่ายๆก็คือมันเป็นกล้ามเนื้อที่สำคัญแล้วมีพลังทรงพลังของไหล่นะเราจะไปยกของยกอะไรต้องใช้กล้ามเนื้อกลุ่มนี้ซึ่งกล้ามเนื้อกลุ่มนี้นะครับมันเกิดการอักเสบอาจจะไปใช้งานแล้วผิดท่ามันก็ก็เกิดการฉีกขาดพอมันฉีกขาดมันก็มีการซ่อมแซมการที่เราซ่อมแซมเนี่ยมันก็จะเกิดหินปูนเกิดขึ้นถ้าเราอายุเยอะขึ้นเออซึ่งเอ็นที่มันมักเกิดแล้วก็มีปัญหาบ่อยๆแล้วก็คือ supraspinatus ซึ่งมันจะลอดผ่านจากข้างบนนะฮะไว้อยู่หน้าเหนือไหล่เนาะมันทำให้เราเนี่ยยกแขนไม่ขึ้นครับยกแขนไม่ขึ้นเพราะมันจะเจ็บทีนี้ถ้าเผื่อว่ามันมีการซ่อมแซมและไอ้ตัวหินปูนนั้นไปเสียดสีกับเอ็นนะมันจะทำให้เอ็นนี้ฉีกขาดเพิ่มขึ้นได้หรืออาจจะทำให้เกิดการอักเสบที่บริเวณเอ็นก็ได้เวลาที่เราขยับไหล่ครับผมทีนี้เรามาดูนะครับว่าใครที่มีโอกาสจะเกิดหินปูนเกาะไหล่ได้บ้างนะครับคนที่จะเกิดหินปูนเกาะไหล่ได้อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะก็คือคนที่มีอายุพอสมควรครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ปีนะที่พบได้บ่อยเลยนะครับเพราะว่ามันเริ่มจะมีความเสื่อมของการซ่อมแซมร่างกายครับคนที่อายุ สี่สิบถึงหกสิบ ปีที่มีความเสี่ยงมากกว่านั้นอีกก็คือคนที่เล่นกีฬาเล่นบาสเล่นอะไรที่ใช้แขนเยอะๆหรือทำงานบ้านบ่อยๆหรือคนวาดรูปแล้วเกร็งแขนนานๆพวกนี้ก็จะมีโอกาสทำให้เกิดอาการปวดหัวไหล่แล้วก็ทำให้เกิดหินปูนเกาะไหล่ได้ครับแล้วก็จะมีกลุ่มคนที่ยกของหนักครับคืออาจจะยกแล้วก็แบกของพวกนี้ยกซ้ำๆซ้ำๆเกิดการบาดเจ็บซ้ำๆทำให้เอ็นฉีกขึ้นก็เกิดเอ็นหัวไหล่ฉีกขาดแล้วมีการซ่อมแซมทำให้เกิดหินปูนเกาะที่หัวไหล่ได้และที่สำคัญครับอาการปวดไหล่ที่เคยทำงานมาแล้วมันปวดเนี่ยมันเกิดอาการอักเสบแบบเรื้อรังครับมันเลยมีโอกาสทำให้เกิดหินปูนเกาะไหล่เกิดขึ้นได้ครับ ทีนี้เรามาดูอาการของโรคกันบ้างนะครับอาการเนี่ยบอกเลยว่าคล้ายๆกับไหล่ติดเลยบางคนเนี่ยมีไหล่ติดร่วมด้วยเลยครับอาการคือจะมีอาการปวดตอนกลางคืนครับไม่สามารถจะยกแขนได้ยกแขนแล้วมีอาการปวดมากหรือว่าเอามือไขว้หลังไปข้างหลังเนี่ยจะมีอาการปวดมากขึ้นครับอาการพวกนี้คล้ายๆอาการไหล่ติดครับแต่ว่าพอไปเอ็กซเรย์ดูกลับมีหินปูนซ่อนอยู่ในนั้นด้วยครับนอกเหนือจากอาการไหล่ติดแล้วมีอาการปวดแล้วนะครับก็จะมีอาการปวดร้าวลงไปที่แขนได้ด้วยนะครับซึ่งโรคหินปูนเกาะไหล่เนี่ยก็จะทำให้มีอาการปวดอย่างที่กล่าวไปนะครับซึ่งถ้าใครที่มีอาการปวดแบบนี้นะครับแล้วมีอาการปวดที่รุนแรงจนนอนไม่ได้หรือปวดมากกว่า สามถึงหก เดือนนะครับแล้วก็ถ้ามีอาการชาหรือมีอาการอ่อนแรงร่วมด้วยแนะนำว่าควรรีบไปพบแพทย์แล้วก็ทำกายภาพบำบัดให้เร็วเลยนะครับ สำหรับท่านที่มีอาการหินปูนเกาะไหล่หรือมีอาการปวดไหล่แบบยังไม่รุนแรงนะครับแนะนำให้ดูแลตัวเองเบื้องต้นดังนี้เลยนะอย่างแรกให้เราพักการใช้งานของไหล่เราก่อนเลยนะฮะแล้วก็ลดการยกของหนักใครที่เคยทำกิจวัตรประจำวันใช้แขนเยอะๆให้พักการใช้งานไปก่อนนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับเราสามารถทำการประคบร้อนครับเราประคบร้อนวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเพื่อคลายกล้ามเนื้อที่บริเวณหัวไหล่ครับจะทำให้อาการปวดลดลงได้รวมไปถึงเราสามารถจะออกกำลังกายยืดคลายกล้ามเนื้อซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนให้ช่วงท้ายคลิปนะครับใครที่มีอาการอยู่จะได้บริหารกันอาการน่าจะดีขึ้นครับรวมไปถึงถ้ามันมีอาการปวดมากๆเราอาจจะใช้ยาร่วมด้วยในเบื้องต้นได้นะครับก็จะเป็นยาประเภทพวกแก้อักเสบทั่วไปที่หาได้นะครับ วิธีการดูแลเบื้องต้นเป็นอย่างไรบ้างครับฟังดูยากไหมแต่ว่าถ้าทำบ่อยๆเนี่ยอาการก็จะค่อยๆดีขึ้นครับแต่ในกรณีที่มันเจ็บมันปวดมากนะครับอย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นเนาะเราสามารถไปพบนักกายภาพบำบัดไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษาเพิ่มเติมได้นะครับในการที่เราไปหานักกายภาพบำบัดนะครับก็จะมีการบริหารมีการคลายกล้ามเนื้อมีการลดการอักเสบครับเช่นการใช้อัลตราซาวด์หรือเลเซอร์เพื่อลดการอักเสบรวมไปถึงการใช้ shock wave shock wave เนี่ยจะช่วยไปกระแทกที่บริเวณหินปูนมันไม่ได้ทำให้หินปูนสลายไปนะครับแต่มันจะทำให้เกิดการ injury เกิดการบาดเจ็บซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะทำให้เกิดการซ่อมแซมใหม่มันจะทำให้การหายหรือการอักเสบมันดีเร็วขึ้นครับรวมไปถึงถ้าเผื่ออาการมันยังไม่ดีขึ้นอาจจะต้องใช้การฉีดสเตียรอยด์เข้าไปที่บริเวณที่มีการอักเสบอยู่แต่ถ้าหนักมากๆจริงๆอาจจะต้องมีการผ่าตัดในต่อไปครับ ครับแล้วก็มาถึงท่าบริหารของเรานะครับท่าบริหารสำหรับข้อไหล่ติดนะหรือว่าคนที่มีปัญหาหินปูนเกาะไหล่นะครับผมจะสอนสักห้าท่าด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะสำหรับท่าที่หนึ่งครับให้เรานะยืนกางแขนแบบนี้เลยนะครับดูที่บริเวณหัวไหล่ที่มีอาการปวดนะครับให้เราครับหมุนไหล่นะฮะหมุนไหล่เป็นวงกลมแบบนี้นะครับหมุนไปทางด้านหลังแบบนี้สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตครับให้ทำสักเซตสองเซตก็พอนะครับ สำหรับท่าที่สองนะครับให้เรายืดหัวไหล่โดยการใช้มืออีกข้างหนึ่งสมมุติเราปวดข้างขวาใช่ไหมเราเอามือข้างซ้ายมาช้อนครับแล้วก็ดึงไหล่เข้ามาชิดกับตัวแบบนี้ค้างไว้เอาเท่าที่ได้นะครับค้างไว้นับหนึ่งถึงห้าทำสามถึงห้ารอบนะครับ ต่อไปครับเราจะมาไต่กำแพงกันครับเราจะต้องหากำแพงในลักษณะนี้นะครับแล้วก็ไปยืนอยู่หน้ากำแพงก่อนในท่าแรกนะครับยืนหน้ากำแพงแล้วก็ใช้มือข้างที่มีอาการปวดครับไต่เข้าไปนะครับให้เรารู้สึกว่ามันตึงมันตึงเท่าไหร่ก็ค้างไว้นะนับหนึ่งถึงห้าแล้วก็ไต่ลงมา ทำแบบนี้ทุกวันนะครับสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตทำสักเซตหนึ่งก็พอครับ ท่าต่อไปนะครับให้เราหาขวดน้ำหรือดัมเบลก็ได้นะครับมาทำในลักษณะนี้นะจับที่บริเวณหัวขวดน้ำนะหรือว่าหัวดัมเบลแล้วทิ้งดัมเบลให้มันหย่อนหย่อนลงไปแบบนี้นะครับทำท่าเหมือนท่ากวาดบ้านนะแล้วก็หมุนเป็นวงกลมแบบนี้ครับ ทำสักสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตสักเซตสองเซตนะครับ ทำทุกวันครับ เป็นไงครับทำได้ไหมครับหาอุปกรณ์ง่ายๆที่บ้านนะเดี๋ยวผมมีอีกท่าหนึ่งสำหรับคนที่อยู่ที่บ้านเนาะขอไม้กวาดหน่อยครับ อุ้ย <laughs> โอเคใช้ไม้กวาดแต่ผมมีไม้พองไงใครมีไม้พองก็ใช้ไม้พองใครไม่มีไม้พองใช้ไม้กวาดนะครับให้เราทำแบบนี้ครับจับอยู่ในลักษณะนี้นะเสร็จแล้วเอาแขนนะค่อยๆช่วยข้างที่มีอาการปวดนะยกขึ้นสุดแบบนี้ครับ แล้วก็ค่อยๆเอาลงนะครับถ้าใครสามารถเอาไปหลังศีรษะได้เลยยิ่งดีนะเช่นอย่างนี้นะครับไปด้านหลังเลยยิ่งดีถ้าใครไปไม่ได้ก็เอาเท่าที่ได้ทำ สามถึงห้า รอบนะครับทำงี้ทุกวันอาการจะค่อยๆดีขึ้นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพอทำกันได้ไหมครับก็เป็นท่าบริหารของเราทั้งหมดนะแต่ว่าผมมีคำถามพิเศษมาด้วยนะครับจากหลายๆคนถามเข้ามาก็รวบรวมเอาคำถามมาถามกันเดี๋ยวเรามาฟังคำถามที่พบบ่อยคำถามแรกกันเลยครับ คำถามว่าเป็นหินปูนเกาะไหล่ต้องผ่าตัดทุกเคสไหมจริงๆบอกเลยว่าส่วนใหญ่แล้วคนเป็นหินปูนเกาะไหล่ไม่ต้องผ่าตัดครับทำกายภาพบำบัดหรือว่าการใช้ conservative treatment เนี่ยก็พอแล้วนะครับแต่ว่าต้องดูแลให้ดีก็เพียงพอครับสำหรับการนวดทำให้อาการหินปูนเกาะไหล่ดีขึ้นได้ไหมเนี่ยแนะนำว่าจริงๆแล้วเราใช้การประคบการทำกายภาพบำบัดการนวดกดจุดเบาๆแล้วก็การบริหารกล้ามเนื้อเนี่ยจะได้ผลที่ดีกว่าครับสำหรับคำถามที่ว่ากินแคลเซียมเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดหินปูนมันหนาตัวเยอะขึ้นไหมต้องตอบเลยว่าไม่เกี่ยวนะครับแคลเซียมที่มันหนาตัวเพิ่มขึ้นที่บริเวณเอ็นไหล่ที่เราพูดถึงเมื่อข้างต้นเนี่ยไม่ได้มาจากการบริโภคแคลเซียมหรือการกินอาหารนะจริงๆมันเกิดจากการอักเสบของร่างกายเราแล้วร่างกายเราเนี่ยเกิดการซ่อมแซมที่ผิดปกติต่างหากครับคือสิ่งที่ทำให้เกิดอาการนี้เกิดขึ้นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพอใช้ได้ไหมเดี๋ยวผมจะสรุปแบบง่ายๆให้ฟังนะก็คืออาการหินปูนเกาะไหล่เนี่ยเกิดจาก เวลาที่เราอายุเริ่มเยอะขึ้นมันมีการฉีกขาดของเอ็นแล้วมันเกิดการซ่อมแซมส่วนที่เสียหายของเอ็นไปพอเราอายุเยอะขึ้นการซ่อมแซมมันก็ไม่ได้ปกติเหมือนเด็กๆมันก็เลยทำให้เกิดหินปูนเกาะขึ้นมาซึ่งเราสามารถจะรักษาอาการหินปูนเกาะขึ้นมานี้ได้นะครับแต่เราไม่สามารถจะเอาหินปูนนี้ออกไปได้เพราะว่าหินปูนพวกนี้เวลาที่เรายกแขนมันก็อาจจะเสียดสีแล้วทำให้เรามีอาการอักเสบได้แต่เราดูแลดีๆหมั่นออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงดูแลหัวไหล่อาการพวกนี้ก็จะลดลงแล้วก็สามารถกลับมาใช้งานได้ปกติครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิธีการสอนแบบนี้ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็กดแชร์เชิญชวนเพื่อนๆมาชมกันนะครับใครที่อยากได้คลิปสอนเรื่องเกี่ยวกับอะไรหรือมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเดี๋ยวตามมาอ่านแล้วก็ตอบคอมเมนต์ให้นะครับและกดติดตามช่องไว้นะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้ในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และ TikTok นะครับโดยท่านสามารถปรึกษาพวกเราได้ในช่องทางของ ไลน์ ใส่ ไลน์ ไอ ดี แอทบัณฑิตคลินิกครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านที่อยากจะชมคลิปของพวกเราต่อสามารถดูได้ทางนี้ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ